สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ นะ โอเค หนึ่ง สอง สาม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุกนะครับ ประจำในวันอังคารที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรม สิบสี่ ค่ำเดือน แปด ปีขาน ในวันนี้นะ ในวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะ ห้ามทำการมงคลในวันนี้เพราะว่าเป็นวันอุบาท เออเป็นวันอุบาทแล้วก็ให้ฤกษ์ไม่ได้ด้วยนะ ประจำในวันนี้นะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียด ก็ติดต่อมาได้นะครับ หรือดูฤกษ์ดูยามเสริมดวงชะตาด้านโชคลาภ นะครับ ในด้านของการงานการเงินความรัก นะ หรือถ้าท่านจะเสริมดวงชะตาเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวัน นะ ทุกวันก็น้ำสปอเห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินจริน นะ เออเพราะฉะนั้นคุณจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะ กินอิ่มนอนหลับมีความสุข ยิ้มทั้งวัน <laughs> แหม ไม่ใช่กัญชานะคนละเรื่องกันนะ <laughs> เออ กัญชาก็เอาไว้ใช้ในทางการแพทย์อะดีแล้ว นะ ไม่ควรที่จะเอามาเป็นกัญชาเมระยะระยะเนี่ยนะ มัน ไม่ใช่ เออ ศีลข้อที่หก แหมในนี้ไม่ไหวเลย นะ อันนี้ เดี๋ยวก็จะมาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาคนที่ฝันในแรมหกค่ำไอ้ไม่แรมสิบสี่ค่ำเห็นไหมมณีแดงอยู่ดีๆก็โผล่พรวดขึ้นมา นิสัยไม่ดีนะเออให้กินอาหารมันกินมาแล้วนะเคี้ยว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 เสร็จแล้วมันถุยออกมา ตัวเรามึงกินไม่กินเลยโอ้โหเราก็กลัวน้ำมันจะเน่าใช่ไหมเอออันไหนไม่กินก็ต้องเขี่ยออกเขี่ยออก แหมเอาแต่ใจตัวเองจริงๆนะมีการเลือกเลยนะเม็ดนี้กินเม็ดนี้ไม่กินแหมมันก็มาจากถุงเดียวกัน ไม่ไหวเลยอันนี้นะเพราะฉะนั้นคนที่ฝันในแรมสิบสี่ค่ำถือว่าลักษณะความฝันเหมือนแรมสิบสามค่ำ นะครับหมายถึงเนี่ยก็ ความฝันก็จะเป็นผลดีเสมอ นะในดวงชะตาของคุณ คราวนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันอังคารถ้าคุณมีเสื้อผ้าชุดใหม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เออก็ วันนี้ไม่ควรเปลี่ยนนะให้ใส่ชุดเก่าไปก่อน นะถ้าคุณเปลี่ยนใหม่เนี่ยจะเกิดความทุกข์ไม่ดีนะครับสระหัวใหม่ในวันอังคารชนะศัตรูตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษตัดเล็บวันอังคารทรัพย์หาย ทาน้ำมัน ในวันอังคารพลัดพรากที่อยู่ นะในดวงชะตา โอเค นะครับอันนี้นะก็ จะมาถึงเสียงเซียมซี เออประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เพราะจะให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ เออ นะ สาธุพุทธสังมินาชาลิติพระศรีวลีเถระพระอรหัง สัพพะลาภังประสิทธิเตระเมสาธุ รวยนะเออคุณเห็นไหมมันดีแดงขึ้นมาจะกินอาหารหรือเปล่า วันนี้ไม่ให้มัน ให้มันอดอาหาร <laughs> จะกินใช่ไหมเออเดี๋ยวก่อนรอไปก่อนยิงนะเออก็ยิงมั่ง นะเพราะฉะนั้นได้ ซี เอ็ม ซี ใบที่ห้าสิบสี่ นะครับคือห้าสี่สี่ห้าเนี่ย ตอนแรกที่สับที่สับออกมามันมันเด้ง มันเด้งสี่ห้าออกมา พอเอามาจับใหม่มันออกห้าสี่เออเพราะฉะนั้นวันนี้คุณให้จับตาไว้ สี่ห้าห้าสี่ก็ว่าไปนะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาในวันนี้โชคชะตาของท่านเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดี นะครับทำอะไรก็จะประสบผลความสำเร็จนะในด้านของการงาน นะครับต่างๆและคุณไม่ควรที่จะลืมตัว นะเออเพราะอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับต้องระวังนิดหนึ่งนะ สิ่งที่คุณคาดหวังนะหรือปรารถนาก็จะสำเร็จนะครับความรักของคุณเนี่ยถ้ามีความเข้าใจซึ่งกันและกันก็จะพบกับความสุข ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับธุรกิจการค้าการขายของท่านนะในช่วงนี้จะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะครับ มาพูดถึงการสมัครงาน นะคุณมีโอกาสได้ตำแหน่งงานที่ดีตามที่คุณต้องการนะครับ มาพูดถึงในด้านของคะแนนสอบ นะถือว่าคะแนนสอบของท่านอยู่ในระดับที่ดีมาก นะคะแนนสอบในดวงชะตา นะครับเออเพราะฉะนั้น แล้วก็มาพูดถึงดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะครับจะสามารถรักษาให้หายได้เป็นปกติ โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารขยายตัว นะครับเออหลอดอาหารแล้วก็โรคทางเพศสัมพันธ์ ต้องระมัดระวังไว้ด้วย นะเออโรคทางเพศสัมพันธ์หมายถึงอะไรวะ <laughs> เห็นตามข่าวเขาบอกอะไรนะ อ่า ของผู้ชาย <laughs> มันสั้นลง <laughs> ไม่รู้เว้ย <laughs> ไม่รู้ <laughs> ไปอ่านข่าว แหมจะหดอะไรสักขนาดนั้นใช่ไหมไม่ใช่หน้าหนาวเดี๋ยวหดหดที่ เออกูก็ต้องพยายามว่าไปกินยาบำรุงบำรุง นู่นนี่นั่นนะให้มันดีขึ้นแหมดีนะอาจารย์ยังไม่ได้ฉีด เออแหมเลยนะโควิดโควิดไม่ได้กินอาจารย์นะจะบอกให้ เออนู่นนู่นต้องหกห้าเอาหกหก หกหกหกเจ็ดไปแล้วถึงจะไปเลือกฉีด นะเพราะในช่วงนั้นเนี่ยวัคซีนต่างๆเนี่ยมันแอปผูกเรียบร้อยแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับคุณไปเลือกได้เลยนะจะเอามากินจะเอามา เหน็บ <laughs> โอเค อันนี้เดี๋ยวมาถอนเออมาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาว today นะ <coughs> ในดวงชะตาประจำในวันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของสีก่อน นะครับแต่สีที่ไม่ดีก็คือสีเหลือง เหลืองไม่ดีนะ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับสีที่ดีก็จะมีสีชมพูม่วงส้มดำ สีที่ดีสุดก็คือสีส้มสีหมากสุก นะครับอัญมณีก็คือบุษราคัม สีที่รองลงมาก็คือดำได้ นะแดงก็ได้ทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันตกแล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเป็นทิศที่ดีประจำแนวนี้ นะแล้วมาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิดกันเลย นะครับคือคนที่ดวงไม่ดีก็คือคนเกิดวันจันทร์ในวันนี้ เพราะดาวจันทร์เป็นกาลากินีนะครับสัญจรเนี่ยให้ระวังการถูกหลอกเชื่อคนง่าย ตกน้ำตกท่า นะคุณก็อย่าไปเดินใกล้ตลิ่งหรือใกล้สระน้ำที่ไหน นะเดี๋ยวใครก็ไม่ชอบคุณเขาเตะคุณลงไปเนี่ยนะเออหรือช่วงนั้นดวงคุณไม่ดี เวรกรรมมาคุณก็อาจจะเริ่มตกน้ำ <laughs> ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะบางคนเนี่ยดวงถึงฆาตจริงๆนะ นะจมน้ำในกะละมังเนี่ยช่วยตัวเองไม่ได้เออมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ <coughs> อันนี้ ต่อมา มาพูดถึงคนที่ดวงดีก็คือคนที่เกิดในวันพฤหัส ชาวราศีมีนชาวลัคนาราศีธนู นะครับถือว่าคุณมีสติปัญญาความรู้ความสามารถจะนำพามาซึ่งผลประโยชน์และรายได้ทรัพย์สินให้กับเจ้าชะตาเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นความรู้ที่คุณมีเนี่ยคุณเอาออกมาให้เต็มที่ จะประสบความสำเร็จนะครับตำแหน่งก็เป็นเกษตรดีอยู่แล้วทำไปเลย ไม่ได้มีปัญหาอะไรซิมเหลียงเลี้ยงเหลาเอี้ยปอหออีกต่างหากนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันจันทร์วันอาทิตย์ ถือว่าเจ้าชะตาจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งมีตำแหน่งยศศักดิ์หน้าที่การงานที่ดีนะครับต่อมาคนที่เกิดในวันอังคาร ถือว่าคุณเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ ถ้าคุณตั้งใจทำสิ่งใดแล้วก็จะทำสิ่งนั้นให้ประสบผลความสำเร็จนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธ กลางวัน ให้ระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวข้องกับ เหงือกและฟัน นะครับปวดหัวไมเกรนนะความดัน เออเพราะฉะนั้นปวดหัวไมเกรนมันจะปวดหัวตึ๊บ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  เหมือนกับสมองแทบแตกจี๊ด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  เออคือมันจะแตกไม่แตกไม่รู้อ่ะ <laughs> อาจารย์เคยเป็นมาก่อนเอาวะมึงตึ๊บใช่ไหมเออเอาไงเอากันไหมปวดขนาดไหนวะ <laughs> มันก็มันก็ปวดนะโอ้เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดแล้วก็พยายาม คือต้องมีสมาธิใช่ไหมถ้าคุณไปแบบอืมไปอารมณ์ขึ้นตามมันเนี่ยโอ้โห มันจะยิ่งเป็นเกณฑ์การกระตุ้นนะให้เส้นเลือดในสมองแตกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคุณก็พยายาม ทำใจสบายๆถ้าคุณปวดหัวนะคุณก็ต้องปล่อยวางนั่งสมาธิ นะเออแล้วก็พยายามนอนเออคือบางทีเลือดมันไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพออย่างเงี้ยนะ <coughs> ทำไมงั้นเนี่ยคุณก็ต้องกินใบบัวบก เออมันก็จะไปช่วยในเรื่องของการลดความดันนู่นนี่นั่นนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันเสาร์ถือว่าดวงคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณ นะต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบอกไปแล้ว นะครับคนเกิดพุธพุธกลางคืนเนี่ยคุณจะมีเงินมีทองประสบผลความสำเร็จ นะเออมาพูดถึง พุธกลางคืนชาวราศีกุม นะคือดวงชะตาคุณเนี่ยดาวประจำตัวไปอยู่ที่สหัสช้ามเป็นพินทุบาท นะครับคือในช่วงนี้คุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ การถูกหลอกลวงนู่นนี่นั่น นะคอลเซ็นเตอร์ต่างๆนะครับมีลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยคือบางทีคุณ ไปเผลอไผลอยู่ดีๆเข้าไปในวงวนของเงินกู้นอกระบบ เดี๋ยวนี้เงินกู้นอกระบบก็เปลี่ยนแปลงแล้วนะ มาเป็นแอปเอิบแอปอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด นะ <coughs> คือเขาก็เผลอกดใช่ไหม กดไป มันก็เลยตามเลยทีนี้ปั๊บ มันมีที่ไหนกู้ อย่างเช่นสมมุติเขาบอกมานะกู้หมื่นหนึ่งได้ห้าพันเอ้าแล้วอีกครึ่งหนึ่งอยู่ไหนวะ <laughs> อ๋อเก็บล่วงหน้าเฮ้ยถ้ามันกู้แบบนี้มันไม่ใช่แล้ว นะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคุณอย่าอย่าเผลอไผลใช่นะไปกดนู่นนี่นั่นเนี่ย ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณจะมีความยุ่งยากตามมาในภายหลัง นะจ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่หมดสักทีนึงจ่ายแต่ดอก นะเวลาไม่เวลาเวลาไม่มีนู่นนี่นั่นเนี่ย นะแต่ก็ไม่รู้นะเขารู้เบอร์โทรศัพท์ของแต่ละคนได้ยังไงถูกปะ เออเขาโทรไปเลยมีเพื่อนคนไหนกี่คนญาติพี่น้องรู้จักใครโทรไปที่ทำงานโทรไปหาคนนู้นคนนี้เพื่อนคนรู้จัก เห็นไหมประจานอย่างเต็มที่เลย นะตามคือตามที่ข่าวออกอย่างนั้นเลย นะเพราะฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะก็ต้อง <laughs> อย่าประมาทแล้วก็อย่าใจร้อนมากจนเกินไป นะครับเออคุณก็ต้องดูนิดนึงนะไม่ใช่ว่าเอ๊ะเห็นแอปมา เหมือนธนาคารเลยมั่นคง นู่นนี่นั่นไม่ใช่นะครับนะคุณก็ต้องตรวจสอบก่อนมันมันไม่มีอะไรหรอก ที่ได้มาโดยง่ายๆอ่ะมันไม่ไม่มี นะเออ โอเคอันนี้ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์ นะ คนเกิดในวันศุกร์เนี่ยในดวงชะตาคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามความบักบั่นบักบั่นให้มากถึงจะประสบผลความสำเร็จ นะครับนะเพราะฉะนั้นพูดถึงดวงดาวนะครับวันนี้ก็จะมีเฉพาะดาวเสาร์ แล้วก็ดาวพุธเหมือนเดิมเสีย นะครับแล้ววันนี้ดาวจันทร์ทับดาวศุกร์ช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ดีในเรื่องของการงานการเงิน นะครับบางคนก็อาจจะได้ อ่าได้หัวหล่อเมียสวย นะประมาณนี้นะครับเออแต่ในวันนี้ดาวจันทร์ไม่ค่อยดีก็ต้อง ระมัดระวังไว้นิดนึง นะ ต่อมามาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ชาวราศีเมษดวงคุณวันนี้คุณสามารถที่จะควบคุมบริหารจัดการในด้านของการงานได้ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับการเงินของคุณเนี่ยถึงแม้ว่ามีรายจ่ายแต่คุณก็จะมีรายรับเข้ามานะครับการเงินขึ้นอยู่กับความขยันขันแข็งของคุณคุณขยันมากคุณก็ได้มากนะครับ ในด้านของความรักของคุณเนี่ยถือว่าคู่ครองก็ออกสังคมบ่อยส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นที่รู้จักในสังคม ที่ดีนะครับนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยดูชะตาคุณเนี่ยวันนี้ถือว่าคุณจะมีโชคลาภเข้ามานะครับคุณจะมีไอเดียมีความคิดต่างๆถ้าคุณคิดไม่ออกนู่นนี่นั่นเนี่ยวันนี้คุณจะคิดออกกับปัญหาต่างๆการงานคุณค่อยเป็นค่อยไปนะครับให้ดูในเรื่องของทรัพย์สินไว้นิดนึง นะส่วนในด้านของการเงินวันนี้ก็จะได้เงินจากทางไกลหรือต่างถิ่นต่างแดน นะครับแต่ในด้านของความรักไม่ค่อยดีนะแต่ในวันนี้คุณจะมีโชคลาภเข้ามาของชาวราศี พฤษภ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนูนะครับชาวราศีธนูดวงชะตาของคุณในวันนี้ ถือว่าดวงคุณเนี่ยจะมีเสน่ห์ในตัวเอง แต่ก็ต้องระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ นะครับการถูกหลอก นะก็ต้องดูนิดนึงนะครับในดวงชะตาในด้านของการงานในวันนี้ก็ถือว่าสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จ นะครับในด้านของการเงินการทองของคุณ ในวันนี้ก็มีโอกาสได้เงินแต่ก็มีรายจ่ายรออยู่ด้วยเช่นกัน นะความรักคุณก็มีความสุขดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาคุณให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนิดนึง นะครับตนุเป็นวินาศเนี่ยมักพบกับความเสียหายให้ระวังการลื่นหกล้มตกบนไดนะครับนิดนึงในดวงชะตาหรือสะดุดขาตัวเองนะในด้านของการงานเนี่ยเจ้าชะตามีบริวารช่วยเหลือสนับสนุนในด้านของการงานได้ นะครับส่วนในด้านของการเงินการทองวันนี้คุณก็จะมีเงินเข้ามานะ เออต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยดวงชะตาคุณในวันนี้เนี่ยนะครับให้ระมัดระวังโอกาสดีๆจะหลุดลอยมือคุณไป นะครับในดวงชะตาของคุณนะ ในด้านของการเงินในวันนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์การรายจ่ายระวังปัญหาด้านสุขภาพ นะส่วนในด้านของการงานของคุณในวันนี้นะครับก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับก็ทำให้เต็มที่ไปเลยในเรื่องของการงานของคุณ ส่วนความรักยังไม่ค่อยได้ดั่งใจนะนะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันดวงชะตาคุณในวันนี้คุณอาจจะมีความสับสนดูเหมือนมีความสุขแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เช่นนั้นนะครับมีความกังวลต่างๆดาวประจำตัวคุณอยู่ในภพลาภะถือว่าคุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จ ดาวผู้ใหญ่ดีดาวความรักดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับส่วนในด้านของการเงินอาจจะต้องขยันให้มากนะครับถึงจะได้เงินเยอะนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลเนี่ยนะครับถ้าคุณต้องการสิ่งใดให้คุณขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนเคารพศรัทธานับถือ หรือคุณไปขอพรกับ พระองค์ใหญ่ๆโตๆนะครับในพระอุโบสถในวัด นะในโบสถ์ในวิหารคุณจะประสบความสำเร็จในวันนี้ให้คุณขอพรเลยคุณจะสมหวัง นะครับในสามวันเจ็ดวันหรือสามเดือนประมาณนี้ในดวงชะตาของคุณ นะครับเพราะฉะนั้นดวงคุณในด้านของการงานเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาแต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมาย นะครับการเงินก็มีทั้ง เข้าและออกเรื่องเงินของคุณนะของคุณนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกดวงชะตาคุณเนี่ยนะคะอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางการท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ มีความสุขมีความคิดใหม่ๆนะครับในด้านของ การงานของคุณในวันนี้ก็ถือว่าจะประสบผลความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับแต่มีเรื่องร้อนอกร้อนใจอยู่ในดวงชะตาของคุณ นะครับคือถ้าคนโสดเนี่ยยังไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากมายนะในด้านของความรัก ส่วนการเงินของคุณก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีชาวราศีพิจิกนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูของคุณเนี่ยรอคอยสิ่งใดอยู่บางคนก็อาจจะรอคอยในเรื่องของงานเงินหรือการติดต่อสื่อสารจากเพศตรงข้ามก็ได้นะครับแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน นะส่วนในด้านของการเงินวันนี้คุณทำธุรกรรมก็ผ่านประสบประสบผลความสำเร็จนะและดวงชะตาคุณให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับ คู่สัญญานิดนึงในดวงชะตาของคุณนะ เออต่อมาชาวลัคนาราศีมังกร ชาวมังกรนะไปอ่านคอมเมนต์บอกลืมมังกรนะลืมละเออมังกรวันนี้คุณจะมีความสุข นะครับในระดับหนึ่ง พยายามสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมจะเป็นมงคลในดวงชะตา นะคุณมีโอกาสได้พบผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเออคุณจะหลุดพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ นะวันนี้ในเรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนักนะครับเออในดวงชะตาของคุณแต่การเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ชาวราศีกุมดวงชะตาคุณในวันนี้เนี่ยคุณอาจจะ เหน็ดเหนื่อยนะครับมีเกณฑ์การเดินทางนู่นนี่นั่น นะเออคุณอาจจะเดินทางไกลนะครับอาจจะเป็นในด้านของการงานก็ได้ ส่วนการเงินในวันนี้ก็ถือว่ามีทั้ง รายรับแล้วก็รายจ่ายอยู่นะครับในดวงชะตาคุณเนี่ยนะดวงคุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาและระมัดระวังจะมีปัญหากับเด็กนะครับคนที่อายุน้อยกว่า ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน ชาวราศีมีนเนี่ยคุณจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในบางอย่าง นะครับบางคนก็มุ่งมั่นตั้งใจอย่างเต็มที่นะครับทำในเรื่องของการงานอย่าง แบบว่าไม่พักผ่อนไม่ดูแลตัวเองต้องระวังในด้านของสุขภาพไว้ด้วยเช่นกัน นะในดวงชะตาของคุณส่วนการเงินในวันนี้ก็ถือว่าได้เงินนะในดวงชะตาของคุณ นะครับการงานสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จ นะครับเออส่วนในด้านของความรักในคู่ครองก็ อ่ามีเกณฑ์การแต่งตัวดูดีทันสมัยเพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเคนะอันนี้ครบสิบสองราศีแล้วนะเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะครับว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ เดี๋ยวค่อยให้อาหารมณีแดง เออ ชุบ ใบที่หนึ่งนะครับ ชุบ ใบที่สอง ชุบใบที่สามโอเคเวลาสิบวินะครับเริ่มเจ๊หงอสาสีหงอจิบไปก็จับนะเลือกไพ่ใบที่หนึ่งมาที่คุณได้ฟ้า สี่ถ้วยนะครับดวงชะตาคุณอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจมีเกณฑ์การเบื่องาน นะครับเออการเงินยังมีพอใช้อยู่นะส่วนในด้านของความรักก็เป็นคนที่ช่างเลือกเรื่องมาก เรื่องมากในเรื่องของความรักนะครับต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สองที่คุณได้ฟ้า The Magician นะครับเออในดวงชะตาคุณเนี่ยถือว่าการงานคุณเป็นคนเก่ง มีความรู้ความสามารถสามารถทำงานได้หลายอย่างในเวลาเดียวกันส่วนการเงินดีนะครับในด้านของความรักก็มีโอกาสเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ครับ Wheel of Fortune นะครับถือว่าดวงชะตาคุณของคุณเนี่ยโชคชะตาเข้าข้างคุณในทุกเรื่อง ทั้งในด้านของการงานการเงินรวมถึงในด้านของความรัก อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเคอันนี้ครบสิบสองราศีแล้วนะเออถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ